คนส่วนใหญ่มักคิดว่าเวลามีเยอะ แต่พออายุ 30 กลับมองย้อนแล้วพบว่า มีหลายอย่างที่ควรทำแต่กลับปล่อยผ่านไป หลายคนบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิม แต่โลกไม่ให้โอกาสนั้นกับใคร ตอนวัยรุ่นหลายคนคิดว่าต้องรอให้มีเงินก่อนต้องรอให้พร้อมก่อนต้องรอให้มีเวลาว่าง แล้วพอถึงวันที่คิดว่าพร้อมทุกอย่างกลับสายไปแล้ว ความฝันที่เคยมีกลายเป็นเพียงความคิดที่เลือนลาง คนที่เคยอยากเจอกลายเป็นคนที่หายไปจากชีวิต สิ่งที่เคยอยากทำกลายเป็นความเสียดายที่ไม่มีวันย้อนกลับ หลายคนเสียดายที่ไม่ได้เดินทางไปในที่ที่อยากไป ตอนวัยรุ่นมีพลังแต่คิดว่ามีเวลาเหลือเฟือ แต่เมื่ออายุ 30 งานเริ่มรัดตัวภาระเริ่มมากขึ้น เวลาที่เคยมีเหลือเฟือกลายเป็นสิ่งหายาก อยากออกเดินทางแต่กลับติดภาระที่ไม่สามารถปล่อยมือได้ หลายคนเสียดายที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพตั้งแต่แรก ตอนเป็นวัยรุ่นนอนดึกกินอะไรก็ได้ไม่เคยคิดว่าร่างกายจะส่งผลในอนาคต พออายุ 30 ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเตือน โรคภัยเริ่มมาความอ่อนล้าเริ่มชัดเจน การกลับมาดูแลตัวเองในตอนนี้ไม่ง่ายเหมือนเดิม หลายคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวมากพอ ตอนเด็กคิดว่าพ่อแม่อยู่กับเราตลอดไป แต่เมื่อโตขึ้นเวลากลับเหลือน้อยลงเรื่อย ฮ่าฮ่าหลายคนกลับบ้านน้อยลงคุยกับพ่อแม่น้อยลง แล้ววันหนึ่งพบว่าไม่มีโอกาสแม้แต่จะพูดคำว่ารัก หลายคนเสียดายที่ปล่อยความสัมพันธ์ดีๆให้หลุดลอยไป คนที่เคยรักแต่ไม่กล้าบอก เพื่อนที่เคยสนิทแต่ปล่อยให้ห่างเหิน คนที่เคยอยู่ข้างกันแต่กลับไม่รักษาไว้ เมื่อเวลาผ่านไปจึงเข้าใจว่าไม่มีใครรอเราได้ตลอด หลายคนเสียดายที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ เคยมีโอกาสเรียนรู้แต่กลับผลัดวันไปเรื่อย ฮ่าฮ่าคิดว่าค่อยเรียนรู้ทีหลังค่อยพัฒนาทีหลัง แต่พออายุ 30 โลกเปลี่ยนไปเร็ว โอกาสที่เคยมีกลายเป็นของคนอื่น หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วคิดว่าถ้าทำสิ่งเหล่านั้นตั้งแต่ตอนวัยรุ่น ชีวิตอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยย้อนกลับมา มีเพียงปัจจุบันที่สามารถเลือกทำอะไรได้ ก่อนที่วันหนึ่งจะกลายเป็นอีกคนที่มานั่งเสียดายเวลาที่หายไป หลายคนเคยมีความฝันแต่กลับปล่อยให้มันจางหายไป เคยอยากเป็นนักเขียน เคยอยากเล่นดนตรี เคยอยากเริ่มธุรกิจของตัวเอง แต่กลับคิดว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม แล้ววันหนึ่งก็มารู้ตัวว่าเวลาผ่านไปเป็น10 ปี พลังที่เคยมีความกระตือรือร้นที่เคยลุกโชนมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คนบางคนเสียดายที่กลัวมากเกินไป กลัวล้มเหลวกลัวถูกมองว่าไม่ดีพอกลัวว่าเส้นทางที่เลือกจะไม่ใช่ เลยเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย จนวันหนึ่งได้เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเคยฝัน แล้วเกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าวันนั้นกล้าลองชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน บางคนเสียดายที่เคยแคร์คนอื่นมากเกินไป เคยอยากทำสิ่งที่ตัวเองรักแต่พอถูกดูถูกก็ถอยออกมา เคยมีความคิดที่แตกต่างแต่พอถูกวิจารณ์ก็เลือกที่จะเงียบ จนเวลาผ่านไปกลับพบว่าหลายคนที่เคยกล้าทำกลับไปได้ไกล ส่วนตัวเองยังย่ำอยู่ที่เดิมเพราะมัวแต่กลัวเสียงคนอื่น หลายคนเสียดายที่ไม่เคยออกจาก comfort zone คิดว่าอยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้วไม่ต้องพยายามอะไรมาก แต่พออายุ 30 มารู้ตัวอีกทีโลกไปไกลมาก คนรุ่นใหม่ก้าวหน้าไปไกลกว่า ในขณะที่ตัวเองยังอยู่ที่เดิมไม่มีทักษะใหม่ไม่มีอะไรที่แตกต่าง บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีค่า ตอนวัยรุ่นเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง มัวแต่สนใจสิ่งที่ไม่มีความหมายใช้ชีวิตไปวัน ฮ่าฮ่าพอวันหนึ่งหันกลับมามองถึงได้รู้ว่าเวลามีค่ามากกว่านั้น หลายคนเสียดายที่ไม่ได้บันทึกความทรงจำของตัวเอง เคยคิดว่าจำได้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเขียนไม่จำเป็นต้องถ่ายรูป แต่พอวันหนึ่งเมื่อความทรงจำเริ่มจางหาย กลับอยากย้อนเวลากลับไปดูมันอีกครั้ง หลายคนเสียดายที่ไม่ได้สร้างสายสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ปล่อยให้เวลาพรากคนดีๆออกจากชีวิต ปล่อยให้โอกาสที่จะรักและดูแลใครบางคนหลุดลอยไป แล้วเมื่อมารู้ตัวอีกทีทุกอย่างก็สายเกินไป มีหลายอย่างที่คนอายุ 30 มองย้อนกลับไปแล้วคิดว่า ถ้าตอนวัยรุ่นรู้แบบนี้ชีวิตอาจจะดีขึ้น แต่สิ่งเดียวที่ทำได้คือใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด เพราะไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้เสมอ หลายคนเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่กลับไม่เห็นค่า เคยมีเพื่อนที่จริงใจแต่กลับละเลย เคยมีคนที่รักและห่วงใยแต่กลับไม่รักษาไว้ พอเวลาผ่านไปกลับมานั่งคิดถึงสิ่งที่เสียไป แล้วพบว่าคนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว บางคนเสียดายที่ไม่เคยพูดความรู้สึกของตัวเองออกไป เคยชอบใครสักคนแต่ไม่กล้าบอก เคยอยากขอโทษใครสักคนแต่ปล่อยให้เวลาผ่านไปจนไม่มีโอกาส เคยอยากบอกรักพ่อแม่แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวก่อน แล้ววันหนึ่งเวลากลับไม่ให้โอกาสนั้นอีก บางคนเสียดายที่ไม่ได้เสี่ยงมากพอ ตอนวัยรุ่นเคยมีโอกาสแต่กลัวเกินไปที่จะคว้ามันไว้ เคยมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตแต่ไม่กล้าก้าวออกจากจุดเดิม พอเวลาผ่านไปกลับพบว่าคนที่เคยเริ่มตอนนั้นกำลังไปได้ไกล ในขณะที่ตัวเองยังยืนอยู่ที่เดิมพร้อมกับคำว่ารู้งี้ในใจ หลายคนเสียดายที่เคยมัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ใช้เวลามากเกินไปกับการกังวลว่าตัวเองไม่ดีพอ มองชีวิตคนอื่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า จนลืมไปว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการเดินตามเส้นทางของตัวเอง บางคนเสียดายที่ไม่เคยให้เวลากับตัวเอง ตอนวัยรุ่นสนใจแต่เรื่องภายนอก พยายามทำให้คนอื่นพอใจ พยายามทำให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น จนลืมถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำอยู่มันใช่สิ่งที่ต้องการจริง ๆ หรือไม่ พออายุ 30 ถึงเริ่มเข้าใจว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสุขของตัวเอง บางคนเสียดายที่ไม่เคยกล้าฝันให้ใหญ่กว่านี้ ตอนวัยรุ่นมีพลังมีเวลาแต่กลับคิดเล็กเกินไป กลัวล้มเหลวกลัวผิดพลาด จนพลาดโอกาสที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิด หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า หากตอนนั้นกล้าลงมือทำชีวิตคงไปไกลกว่านี้มาก แต่มันไม่มีประโยชน์ที่จะจมอยู่กับความเสียดาย สิ่งที่สำคัญกว่าคือ วันนี้เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้อนาคตไม่ต้องมานั่งเสียใจอีก บางคนเสียดายที่ใช้ชีวิตแบบรอคอยมากเกินไป รอให้มีเงินก่อนรอให้พร้อมก่อนรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม แต่เมื่อถึงเวลานั้นกลับพบว่ามันไม่มีอยู่จริง ชีวิตไม่มีช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างมีแค่ตอนนี้ บางคนเสียดายที่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมามีอิทธิพลกับชีวิตมากเกินไป ตอนวัยรุ่นเชื่อคำพูดของคนอื่นมากกว่าความต้องการของตัวเอง ปล่อยให้คำดูถูกกลายเป็นกำแพงปล่อยให้คำวิจารณ์กลายเป็นโซ่ล่าม จนวันหนึ่งมารู้ว่าคนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในชีวิตเราอีกแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาพูดยังคงฉุดรั้งเราไว้ บางคนเสียดายที่ไม่เคยฝึกฝนทักษะที่มีค่า ตอนวัยรุ่นมีเวลามีพลังแต่กลับใช้ไปกับสิ่งที่ไม่มีอนาคต ไม่เคยเรียนรู้การสื่อสารไม่เคยฝึกทักษะที่ช่วยสร้างรายได้ พออายุ 30 ถึงพบว่าโลกต้องการมากกว่าความรู้จากตำรา หลายคนเสียดายที่ไม่เคยจริงจังกับการออมเงิน ตอนวัยรุ่นคิดว่าใช้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยหาใหม่ แต่เมื่อถึงจุดที่ต้องการเงิน กลับพบว่ามันไม่ได้หามาง่ายเหมือนที่คิด บางคนต้องทำงานหนักกว่าเดิม เพราะไม่ได้สร้างนิสัยทางการเงินตั้งแต่แรก บางคนเสียดายที่ไม่เคยให้เวลากับความสงบของจิตใจ ตอนวัยรุ่นวิ่งไล่ตามความสนุกติดอยู่กับความวุ่นวายรอบตัว แต่เมื่อโตขึ้นถึงเข้าใจว่าจิตใจต้องการความสงบมากกว่านั้น หลายคนมารู้ตัวตอนอายุ 30 ว่าความสุขจริง ฮ่าฮ่าไม่ได้มาจากการมีสิ่งของมากมาย แต่มาจากใจที่ไม่ต้องวิ่งหนีอะไรอีกต่อไป บางคนเสียดายที่ไม่เคยพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ไม่ต้องการ ตอนวัยรุ่นอยากให้ทุกคนพอใจ เลยรับทุกอย่างมาไว้บนบ่า แต่พอถึงจุดหนึ่งกลับพบว่าตัวเองแบกอะไรที่หนักเกินไป และลืมถามตัวเองว่าจริง ๆ แล้วต้องการอะไร หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วคิดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะทำทุกอย่างให้แตกต่างออกไป แต่ความจริงคือไม่มีใครย้อนเวลากลับไปได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำได้คือเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้วันหนึ่งในอนาคต จะไม่ต้องมานั่งเสียดายแบบเดิมอีก บางคนเสียดายที่ไม่ได้รักตัวเองให้มากกว่านี้ ตอนวัยรุ่นเอาความสุขของตัวเองไปผูกกับคนอื่น ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ถูกยอมรับ พยายามทำให้คนอื่นพอใจจนลืมไปว่าตัวเองต้องการอะไรจริง ฮ่าฮ่าแต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่าไม่มีใครสามารถเติมเต็มเราได้ ถ้าเราไม่รักตัวเองก่อน บางคนเสียดายที่ปล่อยให้ความกลัวมาผูกมัดชีวิต กลัวทำผิดพลาดกลัวถูกหัวเราะกลัวไปไม่ถึงเป้าหมาย เลยเลือกที่จะไม่เริ่มต้นอะไรเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับพบว่าการไม่ทำอะไรเลย คือความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุด บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้อภัยตัวเองเร็วพอ เคยทำพลาดแล้วปล่อยให้มันติดอยู่ในใจ แบกอดีตไว้จนไม่สามารถก้าวไปข้างหน้า จนวันหนึ่งพบว่าคนอื่นอาจจะลืมเรื่องนั้นไปแล้ว แต่ตัวเองยังจมอยู่กับมัน บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับคนที่รักให้มากพอ ตอนวัยรุ่นคิดว่าเวลามีไม่จำกัด คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็มีโอกาสกลับไปเจอกันอีก แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่าคนบางคนจากไปโดยไม่มีคำลา และไม่มีอะไรเรียกพวกเขากลับมาได้อีก หลายคนเสียดายที่ไม่ได้เรียนรู้การรับมือกับความล้มเหลวให้เร็วกว่านี้ ตอนวัยรุ่นกลัวผิดพลาดจนไม่กล้าลองอะไรใหม่ พยายามหลีกเลี่ยงทุกอย่างที่อาจทำให้ล้มเหลว แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคน เคยผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน บางคนเสียดายที่ไม่ได้เริ่มสร้างสิ่งที่เป็นของตัวเอง ตอนวัยรุ่นใช้เวลาหลายปีทำตามเส้นทางที่คนอื่นกำหนด เดินตามทางที่คิดว่าปลอดภัย แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า ไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรปลอดภัยจริง ฮ่าฮ่าและไม่มีอะไรดีกว่าการได้สร้างสิ่งที่เป็นของตัวเอง หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า สิ่งที่เสียดายที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ทำลงไป แต่เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำ เพราะในตอนนั้นไม่กล้าพอไม่มั่นใจพอ แต่ในวันนี้ยังมีเวลาให้เริ่มต้นใหม่เสมอ ก่อนที่วันหนึ่งเราจะเป็นอีกคนที่มานั่งเสียใจว่าทำไมตอนนี้ถึงไม่เริ่มทำอะไรเลย บางคนเสียดายที่ไม่ได้ปล่อยวางเร็วพอ ตอนวัยรุ่นเคยโกรธใครบางคนแล้วปล่อยให้ความรู้สึกนั้นกัดกินหัวใจ เคยเสียใจกับบางเรื่องแล้วไม่ยอมปล่อยมันไป จนเวลาผ่านไปถึงได้รู้ว่าการถือมันไว้นานเกินไป ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นมีแต่ทำให้เสียเวลามากขึ้น บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับตัวเองให้มากกว่านี้ ตอนวัยรุ่นมัวแต่สนใจสิ่งรอบตัว พยายามทำให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ แต่กลับละเลยตัวเองละเลยความสุขที่แท้จริง จนวันหนึ่งพบว่าชีวิตที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นมองเราอย่างไร แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกอย่างไรกับตัวเอง บางคนเสียดายที่ไม่เคยบันทึกความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เคยมีไอเดียดีๆ แต่ไม่ได้จดไว้แล้ววันหนึ่งมันก็หายไป เคยรู้สึกอะไรบางอย่างที่มีความหมายแต่ไม่เคยเขียนมันลงไป พอเวลาผ่านไปอยากกลับไปอ่านอยากกลับไปเข้าใจตัวเองในอดีต แต่มันไม่มีอะไรเหลือให้อ่านอีกแล้ว หลายคนเสียดายที่ไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองให้เร็วกว่านี้ ตอนวัยรุ่นเวลาพลาดไปก็มักจะหาข้ออ้างให้ตัวเอง แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้เข้าใจว่า ทุกความผิดพลาดมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ คนที่เรียนรู้จากมันเร็วจะก้าวไปข้างหน้าได้เร็วกว่า บางคนเสียดายที่ไม่ได้ทำสิ่งที่รักให้จริงจังตั้งแต่แรก เคยมีสิ่งที่ชอบแต่ไม่ได้ให้เวลากับมันมากพอ คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่นๆไม่ได้สำคัญอะไร แต่พอวันหนึ่งได้เห็นคนอื่นที่ทำมันจนเป็นอาชีพ ถึงได้เข้าใจว่าทุกอย่างเริ่มจากจุดเล็ก ฮ่าฮ่าและสิ่งที่เรามองข้ามในวันนั้นอาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้ในวันนี้ หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วคิดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะใช้ชีวิตให้เต็มที่กว่านี้ แต่เวลามีเพียงข้างหน้าไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ สิ่งที่ทำได้คือเลือกให้ดีตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่วันหนึ่งในอนาคต จะไม่ต้องมานั่งเสียดายแบบที่เคยทำ บางคนเสียดายที่ไม่ได้ออกไปเผชิญโลกมากกว่านี้ ตอนวัยรุ่นเคยมีโอกาสเดินทางเคยมีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าแต่กลับเลือกอยู่ในกรอบเดิม ฮ่าฮ่าคิดว่าเดี๋ยวมีเวลาให้ทำทีหลัง แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า เวลาว่างนั้นไม่ได้มาเองต้องสร้างขึ้นมา และพอถึงจุดหนึ่งก็ไม่มีโอกาสให้ทำอีกแล้ว บางคนเสียดายที่ใช้เวลาไปกับคนผิดนานเกินไป ตอนวัยรุ่นมองข้ามสัญญาณเตือนบางอย่าง ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ให้ความสำคัญกับคนที่ไม่เห็นค่า พอเวลาผ่านไปถึงได้รู้ว่า เวลาที่เสียไปเอาคืนมาไม่ได้ และไม่มีใครควรเสียเวลานานขนาดนั้น บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่ต้องการจริง ฮ่าฮ่าตอนวัยรุ่นพยายามเป็นในแบบที่คนอื่นคาดหวัง กลัวจะถูกตัดสินกลัวจะถูกมองว่าไม่ดีพอ แต่พออายุ 30 ถึงได้เข้าใจว่า ไม่มีใครคิดถึงเรามากขนาดนั้น ทุกคนยุ่งอยู่กับปัญหาของตัวเอง สิ่งที่เราควรทำคือใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ บางคนเสียดายที่ไม่ได้เตรียมตัวเรื่องการเงินให้ดีพอ ตอนวัยรุ่นคิดว่าเงินใช้ไปเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ไม่ได้วางแผนอนาคต ไม่ได้สร้างนิสัยทางการเงินที่ดี พออายุ 30 ถึงพบว่าค่าใช้จ่ายมีแต่เพิ่มขึ้น แต่โอกาสสร้างรายได้กลับไม่ได้มากขึ้นเสมอไป หลายคนเสียดายที่ไม่ได้เริ่มทำสิ่งที่ชอบให้เร็วขึ้น เคยอยากเขียนหนังสือเคยอยากทำช่อง YouTube เคยอยากเริ่มธุรกิจของตัวเองแต่กลับคิดว่า รอให้พร้อมก่อนรอให้มีเวลาว่างก่อน แล้ววันหนึ่งพบว่าคนอื่นที่เริ่มก่อน เขาไปไกลแล้วในขณะที่ตัวเองยังอยู่ที่เดิม บางคนเสียดายที่ไม่ได้ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นมองข้ามความเครียดมองข้ามสัญญาณของความเหนื่อยล้า ใช้ชีวิตแบบผลักดันตัวเองตลอดเวลา จนวันหนึ่งมารู้ตัวว่าใจที่ไม่เคยได้พัก จะกลายเป็นใจที่แตกสลายในสักวันหนึ่ง หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วคิดว่า ถ้ารู้แบบนี้ตั้งแต่แรกจะเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการมองย้อนอดีต คือการตัดสินใจให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ เพราะไม่ว่าอายุเท่าไหร่ เราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ บางคนเสียดายที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการสร้างความมั่นใจในตัวเอง ตอนวัยรุ่นเคยลังเลกับตัวเองมากเกินไป เคยคิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอยังไม่เก่งพอ เลยรอให้วันหนึ่งรู้สึกพร้อมแล้วค่อยลงมือทำ แต่เมื่อเวลาผ่านไปพบว่าคนที่มั่นใจกล้าที่จะล้มเหลวกล้าที่จะลอง พวกเขาไปได้ไกลกว่า บางคนเสียดายที่เคยกลัวคำว่าไม่สมบูรณ์แบบมากเกินไป เคยอยากเริ่มบางอย่างแต่กลัวทำออกมาไม่ดี เลยผลัดวันไปเรื่อยๆรอให้ทุกอย่างพร้อม แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้เข้าใจว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบ พวกเขาเริ่มจากศูนย์แล้วค่อยๆพัฒนาไปเรื่อย ฮ่าฮ่าบางคนเสียดายที่ใช้เวลากับโซเชียลมากเกินไป ตอนวัยรุ่นเคยใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวัน ดูชีวิตคนอื่นติดตามเรื่องที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิตตัวเอง แต่ไม่เคยใช้เวลานั้นในการพัฒนาตัวเอง พอเวลาผ่านไปถึงได้รู้ว่า ถ้าเอาเวลานั้นไปลงทุนกับความสามารถของตัวเอง วันนี้ชีวิตอาจจะดีขึ้นกว่านี้มาก บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้โอกาสที่มีให้เต็มที่ ตอนวัยรุ่นเคยได้รับโอกาสดีๆ มากมาย แต่กลับปล่อยให้มันหลุดมือ คิดว่าเดี๋ยวค่อยหาทางใหม่ ค่อยหาทางเลือกที่ดีกว่า แต่พออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า บางโอกาสมาแค่ครั้งเดียว และไม่มีวันย้อนกลับมาอีก บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้เวลากับการอ่านหนังสือให้มากกว่านี้ ตอนวัยรุ่นเคยมองข้ามความสำคัญของการเรียนรู้ คิดว่าเดี๋ยวก็รู้เองเดี๋ยวก็เข้าใจเอง แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า หนังสือหนึ่งเล่มอาจเปลี่ยนวิธีคิดและเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต บางคนเสียดายที่ไม่ได้ฝึกทักษะการสื่อสารตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นเคยพูดไม่เป็นเคยอธิบายความคิดตัวเองไม่ได้ เลยปล่อยผ่านคิดว่าเดี๋ยวเรียนรู้ไปเอง แต่พออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า คนที่สื่อสารดีได้เปรียบในทุกด้านของชีวิต หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า สิ่งที่เสียดายที่สุดไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่มันคือเรื่องเล็กๆที่มองข้ามไป เรื่องที่ตอนนั้นไม่เห็นค่า แต่พอมารู้สึกตัวอีกทีกลับอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่เวลามีแค่ปัจจุบันไม่มีใครย้อนกลับไปได้ และสิ่งเดียวที่ทำได้คือเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้อนาคตไม่ต้องเต็มไปด้วยคำว่ารู้งี้อีกต่อไป บางคนเสียดายที่ไม่ได้สร้างนิสัยที่ดีให้ตัวเองตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นมองข้ามเรื่องเล็กๆ อย่างการตื่นเช้าการออกกำลังกายการอ่านหนังสือ คิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญคิดว่าเดี๋ยวทำก็ได้ แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า นิสัยเล็กๆ ที่สร้างในวัยรุ่น สามารถกลายเป็นปัจจัยที่กำหนดอนาคตได้เลย บางคนเสียดายที่ไม่ได้กล้าพอที่จะเป็นตัวของตัวเอง ตอนวัยรุ่นเคยพยายามปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับ แต่พออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า คนที่กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น คนที่ไม่พยายามเป็นแบบใคร คือคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จมากที่สุด บางคนเสียดายที่ไม่ได้ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ใช่ให้เร็วขึ้น ตอนวัยรุ่นเคยลังเลเคยกลัวเลือกผิด เลยปล่อยให้โอกาสผ่านไป จนวันหนึ่งพบว่าการไม่เลือกอะไรเลย กลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุด บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใส่ใจกับสุขภาพจิตของตัวเอง ตอนวัยรุ่นมองข้ามความเครียดมองข้ามความรู้สึกของตัวเอง พยายามวิ่งตามเป้าหมายแต่ลืมดูแลใจตัวเอง จนวันหนึ่งมารู้ตัวว่าสุขภาพจิตที่ดีสำคัญพอๆกับความสำเร็จในชีวิต บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่เร็วขึ้น เคยทำผิดพลาดแล้วปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับอดีต เคยล้มเหลวแล้วไม่ให้โอกาสตัวเองลองใหม่ จนเวลาผ่านไปพบว่าคนที่กล้าเริ่มใหม่เร็ว คือคนที่ไปถึงเป้าหมายก่อน บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากกว่านี้ ตอนวัยรุ่นมัวแต่กังวลเรื่องอนาคต หรือจมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ จนลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า สิ่งที่เสียใจที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เคยล้มเหลว แต่เป็นสิ่งที่ไม่ได้กล้าลงมือทำ เพราะชีวิตไม่ได้ให้โอกาสเราเสมอไป และไม่มีอะไรน่าเสียดายไปกว่า การรู้ว่าสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ไม่เคยกล้าทำตั้งแต่แรก บางคนเสียดายที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการจัดการเวลาก่อนหน้านี้ ตอนวัยรุ่นใช้เวลาทิ้งไปกับสิ่งที่ไม่มีความหมาย ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยไม่มีเป้าหมาย คิดว่ามีเวลาเหลือเฟือ แต่พออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดและเอาคืนมาไม่ได้ บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า เคยมีเพื่อนที่ดีแต่กลับละเลย เคยมีคนที่รักและหวังดีแต่ไม่เคยแสดงความขอบคุณ พอเวลาผ่านไปถึงได้รู้ว่า คนบางคนไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดไป บางคนเสียดายที่ไม่เคยออกจากกรอบความคิดเดิม ฮ่าฮ่าตอนวัยรุ่นมองโลกแบบเดิม ฮ่าฮ่าคิดว่าเส้นทางเดียวที่ปลอดภัยคือเส้นทางที่คนอื่นบอกให้เดิน แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า ไม่มีเส้นทางไหนปลอดภัยจริง ฮ่าฮ่ามีเพียงเส้นทางที่เราเลือกเองเท่านั้นที่คุ้มค่าที่สุด บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้โอกาสตัวเองได้ล้มเหลวตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นกลัวล้มเหลวกลัวผิดพลาด เลยไม่กล้าลองไม่กล้าเสี่ยง แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า การล้มเหลวตั้งแต่ตอนนั้นจะช่วยให้โตเร็วขึ้น บางคนเสียดายที่ไม่ได้ฝึกทักษะการเข้าสังคมให้ดีตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นไม่กล้าเข้าสังคมไม่กล้าเริ่มบทสนทนา คิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญ แต่เมื่ออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า ความสัมพันธ์และเครือข่ายคือสิ่งที่เปิดโอกาสใหม่ๆในชีวิต บางคนเสียดายที่ไม่ได้เลือกสิ่งที่ตัวเองรักตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นฟังแต่เสียงของคนอื่น ทำตามเส้นทางที่สังคมกำหนด แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำตามคนอื่น แต่อยู่ที่การเลือกเส้นทางของตัวเอง หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า ไม่มีอะไรน่าเสียใจไปกว่า การรู้ว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่กลับไม่ได้ลงมือทำ และไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่า การรู้ว่ามีโอกาสแต่ไม่เคยคว้ามันไว้ตั้งแต่แรก บางคนเสียดายที่ไม่ได้เรียนรู้วิธีจัดการกับอารมณ์ตัวเองให้เร็วกว่านี้ ตอนวัยรุ่นปล่อยให้อารมณ์พาไป โกรธก็ระเบิดเสียใจก็จมอยู่กับมัน ไม่เคยคิดว่าการควบคุมอารมณ์คือสิ่งที่ต้องฝึกฝน แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีคือคนที่ก้าวไปไกลกว่าเสมอ บางคนเสียดายที่ไม่ได้กล้าพอจะเผชิญหน้ากับความกลัว ตอนวัยรุ่นกลัวความล้มเหลวกลัวการเริ่มต้นใหม่กลัวเสียงวิจารณ์ เลยเลือกที่จะอยู่ในจุดเดิม แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการเสียเวลาไปโดยไม่ได้ลองทำอะไรเลย บางคนเสียดายที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง ตอนวัยรุ่นเคยปล่อยให้ความเครียดสะสม เคยคิดว่าต้องอดทนต้องพยายามให้มากขึ้น แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีใจที่แข็งแรง บางคนเสียดายที่ไม่ได้ฝึกวินัยให้ตัวเองตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นเคยทำอะไรตามอารมณ์ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เลื่อนออกไป แต่เมื่ออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า วินัยคือสิ่งที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บางคนเสียดายที่ไม่ได้เริ่มต้นลงทุนให้เร็วขึ้น ตอนวัยรุ่นเคยคิดว่าเงินที่มีแค่ใช้ให้พอเดือนก็พอ ไม่เคยคิดเรื่องการออมไม่เคยศึกษาเรื่องการลงทุน แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า เวลาคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน บางคนเสียดายที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการสื่อสารให้ดีตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นเคยพูดไม่เป็นไม่กล้าแสดงความคิดเห็น คิดว่าการพูดไม่สำคัญ แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า คนที่สื่อสารได้ดีมีโอกาสมากกว่าคนที่เก่งแต่อธิบายตัวเองไม่ได้ หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า สิ่งที่เสียใจที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เคยพยายามแล้วล้มเหลว แต่เป็นสิ่งที่ไม่ได้ลองทำเลย เพราะเวลามีเพียงข้างหน้าไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ และไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า การเริ่มต้นทำสิ่งที่ใช่ตั้งแต่ตอนนี้ บางคนเสียดายที่ไม่ได้กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด ตอนวัยรุ่นเคยอยากขอโทษแต่ไม่กล้าพอ เคยอยากบอกรักแต่คิดว่ามันยังไม่ใช่เวลา เคยอยากแสดงความรู้สึกแต่กลัวถูกปฏิเสธ พอเวลาผ่านไปถึงได้รู้ว่า บางโอกาสไม่ได้วนกลับมาให้พูดใหม่ บางคนเสียดายที่ใช้เวลาไปกับคนที่ไม่เห็นค่า ตอนวัยรุ่นเคยพยายามทำให้บางคนพอใจ ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับ แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามขนาดนั้น บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตให้สนุกกว่านี้ ตอนวัยรุ่นเครียดกับอนาคตมากเกินไป กลัวความผิดพลาดกลัวล้มเหลว จนลืมไปว่าบางช่วงของชีวิต ควรใช้เพื่อความสุขไม่ใช่แค่ความสำเร็จ บางคนเสียดายที่ไม่ได้กล้าทำสิ่งที่แตกต่าง ตอนวัยรุ่นเคยอยากเริ่มบางอย่างแต่กลัวถูกมองว่าแปลก กลัวถูกหัวเราะกลัวถูกวิจารณ์ เลยเลือกทำตามเส้นทางเดิมๆที่ทุกคนเดินตามกัน แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า คนที่กล้าคิดต่างคือคนที่สร้างสิ่งใหม่ให้โลกเสมอ บางคนเสียดายที่ไม่ได้เก็บเงินเพื่อประสบการณ์มากกว่าสิ่งของ ตอนวัยรุ่นเคยซื้อของตามกระแส ใช้เงินไปกับสิ่งที่หมดค่าไปเร็ว แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดคือประสบการณ์ที่เราได้รับ บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวให้มากพอ ตอนวัยรุ่นมัวแต่ยุ่งกับเพื่อนกับงานกับความฝันของตัวเอง คิดว่าพ่อแม่จะอยู่กับเราตลอดไป แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า เวลาของพ่อแม่กับเรามีน้อยกว่าที่คิด บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้อภัยตัวเองเร็วขึ้น ตอนวัยรุ่นเคยทำพลาดแล้วจมอยู่กับมันนานเกินไป เคยโทษตัวเองกับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า การให้อภัยตัวเองคือสิ่งที่ควรทำให้เร็วที่สุด หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า สิ่งที่เสียใจที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เคยทำลงไป แต่เป็นสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำ และไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการเริ่มต้น ก่อนที่จะสายไปอีกครั้ง บางคนเสียดายที่ไม่ได้ออกจาก comfort zone ให้เร็วขึ้น ตอนวัยรุ่นเคยมีโอกาสแต่กลัวความไม่แน่นอน เคยอยากลองทำสิ่งใหม่แต่กลัวล้มเหลว เลยเลือกอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า สิ่งที่ทำให้คนเติบโตคือการกล้าก้าวออกจากกรอบเดิม ฮ่าฮ่าบางคนเสียดายที่ไม่ได้สร้างนิสัยที่ดีตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นเคยผลัดวันไปเรื่อย ฮ่าฮ่าเคยคิดว่าความขยันความมีวินัยไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่เมื่ออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า นิสัยเล็กๆที่ปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สามารถเปลี่ยนอนาคตได้ทั้งหมด บางคนเสียดายที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการบริหารเงินให้เร็วกว่านี้ ตอนวัยรุ่นเคยใช้เงินตามใจตัวเอง ไม่เคยคิดเรื่องการลงทุน ไม่เคยคิดเรื่องอนาคต แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า เงินที่ใช้ไปแบบไร้แผน สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสในอนาคตได้ บางคนเสียดายที่ไม่ได้ฝึกทักษะที่จำเป็นในชีวิต ตอนวัยรุ่นคิดว่าเรียนเก่งพอแล้วก็พอ แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า ทักษะสำคัญที่ทำให้ชีวิตไปได้ไกล ไม่เคยอยู่แค่ในห้องเรียน บางคนเสียดายที่ไม่ได้เลือกอยู่กับคนที่ช่วยผลักดันกันให้ดีขึ้น ตอนวัยรุ่นใช้เวลากับคนที่ไม่ให้คุณค่า อยู่กับสังคมที่ไม่พัฒนา แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า สภาพแวดล้อมรอบตัว มีผลกับความสำเร็จมากกว่าที่คิด บางคนเสียดายที่ไม่ได้ให้เวลากับตัวเองในการค้นหาสิ่งที่รัก ตอนวัยรุ่นวิ่งตามสิ่งที่สังคมบอกว่าดี ทำตามเส้นทางที่คนอื่นขีดไว้ แต่เมื่อโตขึ้นถึงได้รู้ว่า ชีวิตที่มีความหมายคือชีวิตที่เลือกเส้นทางของตัวเอง บางคนเสียดายที่ไม่ได้ดูแลร่างกายให้ดีตั้งแต่แรก ตอนวัยรุ่นกินอะไรก็ได้นอนดึกแค่ไหนก็ได้ ไม่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลในระยะยาว แต่เมื่ออายุ 30 ถึงได้รู้ว่า ร่างกายที่แข็งแรงไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ในวันเดียว บางคนเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาตามล่าความฝันให้มากกว่านี้ ตอนวัยรุ่นเคยมีไฟเคยมีความฝัน แต่ปล่อยให้ความกลัวความลังเลและคำพูดของคนอื่นมาหยุดไว้ แล้ววันหนึ่งหันกลับมา พบว่าคนที่กล้าเดินไปข้างหน้าตั้งแต่วันนั้น วันนี้เขาไปไกลแล้ว หลายคนมองย้อนกลับไปแล้วคิดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะใช้ชีวิตให้เต็มที่กว่านี้ แต่เวลามีเพียงปัจจุบัน และสิ่งที่ทำได้คือเริ่มต้นให้ดีที่สุดตั้งแต่ตอนนี้